หากสังเกตเห็นติ่งเนื้อที่คอหรือรอยเข้มที่คอ นี่เป็นสัญญาณโรคก่อนเบาหวาน ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าเป็นระยะก่อนเบาหวาน ติ่งเนื้อที่คอและเม็ดสีเป็นสัญญาณแรก การตัดติ่งเนื้อไม่ได้แก้ปัญหาที่สาเหตุอย่างแท้จริง สาเหตุที่แท้จริงคือภาวะอินซูลินในเลือดสูง หรือภาวะดื้ออินซูลิน และนี่คืออาการอื่นๆของภาวะดื้ออินซูลิน เช่น หิวบ่อย อ่อนเพลีย อ่อนล้าง่าย อยากกินของหวานตลอดเวลา คุมน้ำหนักได้ยาก มีอาการปวดเกิดขึ้นได้ง่าย เช่น ปวดข้อเท้า ปวดเข่า ภาวะดื้ออินซูลินคือการที่มีอินซูลินอยู่ในเลือดที่สูง ซึ่งอินซูลินเป็นฮอร์โมนในร่างกาย แล้วจะบอกว่าจะต้องทำยังไงเพื่อลดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะ คืนนี้หลังจากที่กินอาหารระดับอินซูลินจะสูงขึ้น และจะสูงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอาหารที่กิน ระดับอินซูลินจะสามารถสูงไปได้มากหรือสูงได้นิดหน่อย และอาหารที่ส่งผลต่ออินซูลินที่สูงมากก็คือคาร์โบไฮเดรตที่แปรรูปสูงหรือว่า Ultra Processed Food ดังนั้นอาจจะเป็นข้าวขาว ขนมปังขาว หรือบางคนมีของว่างหลังอาหารด้วย เช่น ไอศครีม ขนมหวาน ผลไม้หวาน หลังจากที่ทานมื้อเย็นเสร็จแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำไว้เลยก็คือตั้งนาฬิกาไว้ที่ สิบหก ชั่วโมง ตอนนี้ในช่วง สิบหก ชั่วโมงจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย ระดับน้ำตาลในเลือดจะเริ่มลดลงเป็นปกติ หลังจากกินอาหารเย็น สี่ ชั่วโมง ระดับอินซูลินจะเริ่มลดลง และในขณะที่คุณหลับนะคะ ก็จะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนกลูคากอนเกิดขึ้น ตอนนี้ร่างกายก็จะเริ่มเอาไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงาน และเมื่อคุณตื่นคุณมีเวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมงที่จะครบ สิบหก ชั่วโมง ในเวลานี้สามารถกินเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาล ชา กาแฟ น้ำเปล่า ซึ่งจะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ระดับอินซูลินสูง ให้รักษาระดับอินซูลินให้ต่ำลงจนครบ สิบหก ชั่วโมง ตอนนี้จะเริ่มกินอาหารมื้อแรก ถ้าทำสิ่งนี้ผิดนะคะ การอดที่ผ่านมาจะไม่มีผลดีเท่าที่ควร เริ่มต้นมื้อแรกด้วยไฟเบอร์ โปรตีน ไขมันดี อาจจะเป็นอะโวคาโดหรือไข่หรือโปรตีนที่คุณมีค่ะ วิธีที่ง่ายกว่าคือผสมไฟเบอร์แบบนี้กินก่อนอาหาร จะช่วยลดระดับอินซูลิน ลดระดับน้ำตาลไม่ให้สูงขึ้น เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น ให้ผสมไฟเบอร์กินก่อนอาหารอีกครั้ง และกินด้วยโปรตีน ไขมันดี ทำแบบนี้ติดต่อกัน สองถึงสาม เดือน ติ่งเนื้อจะหลุดออกมา